ที่บริเวณไร่สาธิตนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้จังหวัดสตูล อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล นายเอกลักษณ์หลีเส็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานเปิดโครงการปลูกต้นไม้ ปลูกจิตสำนึก สี่แสน ต้น เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ วันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนาวาตรีหญิงโนสมาหลีเส็น นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล นายอำเภอควนกาหลง หัวหน้าส่วนราชการ และอาสาสมัครพัฒนาสังคมจังหวัดสตูล ประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมด้วยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบหมายให้ส่วนราชการในสังกัดพม.ทุกจังหวัด ดำเนินการจัดโครงการปลูกต้นไม้ ปลูกจิตสำนึก สี่แสน ต้น เนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลก เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธาน ด้านการส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานสังกัดพม.และภาคีเครือข่ายในการพัฒนาสังคมได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ร่วมกันปลูกต้นไม้ สร้างพื้นที่สีเขียวทั่วทั้งประเทศ สี่แสน ต้น โดยกำหนดปลูกในพื้นที่หน่วยงานและที่ดินบริเวณบ้านของอพม.จัดขึ้นในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ